อ่ะก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ก็คือเราชื่อมิซากินะ โอคุสว่ามิซากิ ก็คือไม่มีอะไรมากหรอกนะ วันนี้จะมา ยังไงดีล่ะ วันนี้จะมาชี้แจงแถลงไขนะคะ ว่าทำไมพี่จ๋าหรือพี่ Yuka เนี่ย พี่ของหนูนี่แหละทำไมพี่จ๋าถึงไม่ยอมเปิดหน้า เนื่องด้วยมีสาเหตุนะคะ คือพี่จ๋าน่ะ เขาอยากจะให้ถึง 200 ซับก่อนน่ะ ก็คือให้คนติดตามถึง 200 คน ถ้าคนติดตาม 200 คนเขาจะเปิดให้นะ ตอนนี้ก็ใครที่อยากดูหน้าของพี่จ๋าก็ดูหน้าหนูไปก่อนแล้วกันนะ <laughs> ไม่มีอะไรมากหรอก อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้เยอะๆกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากหรอก แค่มาบอกเฉยๆนะคะ บ๊ายบาย